เบลล่าแล้วมาฝั่งที่พี่โป๊ปกันบ้างแน่นอนว่าแบบ หวนกลับมา เล่นละครด้วยกันกับเบลล่าเอ้ยโทษค่ะ หวนกลับมาเล่นหนังด้วยกันกับเบลล่าใช่ไหมในบุพเพสันนิวาส2คราวนี้แน่นอนคนก็ต้องจับตามองกับพี่ต้นว่าแบบเฮ้ยคาดหวังกับกระแสยังไงบ้างอยากให้หนังรายได้ถึงประมาณไหนแล้วก็ความสัมพันธ์กับเบลล่าเนี่ยตอนนี้ พอจะมีแบบเปลี่ยนจากน้องคนสนิทเป็นแฟนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ของพี่โป๊ปกันเลย
กลัวมันจะดังกว่าเดิมไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเราเล่นเราเล่นแซวเล่นอย่าเล่น ไม่หรอกก็ไม่ได้กลัวประวัติศาสตร์ซ้ำเดิมหรอกครับแต่ก็ยังไงก็ได้ครับผมก็ผ่านมาหมดแล้วเฉยๆมากกว่าก็อยากให้หนังไปถึงพันล้านเหมือนกันนะครับผมคิดว่าศักยภาพหนังอะถึงแน่นอนในความยิ่งใหญ่แล้วก็ในความแบบสนุกของเรื่องที่ผมได้ดูแล้วดูบางส่วนนะตอนที่ไปเข้าห้องอัดอะไรเงี้ยก็ได้เห็นบางซีนทุกคนก็พูดว่าแบบมันดีมากจริงๆอะไรเงี้ยผมก็เชื่อว่าศักยภาพหนังอะทำได้ถึงแต่อยู่ที่ว่าคนดูแล้วว่าเขาจะเข้าไปดูกันไหม แบบจะไปอุดหนุนไป เข้าโรงภาพยนตร์ไปดูกันเยอะๆไหมอะไรเงี้ยครับผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่า ไอ้ของอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่มีใครรู้อะเนาะ มันก็เป็นความคิดของเราแหละว่าบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็เชื่อผมก็ตอบไม่ได้จริงๆนะผมก็เฉยๆกับเรื่องนี้มากๆเลยว่าพรหมลิขิตแต่ผมว่ามันก็คงทำมาด้วยกันแหละที่เราจะเจอใครสักคนหนึ่งแล้วต้อง ใช้ชีวิตร่วมกันน่ะผมคิดว่าต้องทำมาร่วมกันน่ะเนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราน่าจะมาทางนี้หรือเปล่าเพราะว่าบุพเพสันนิวาสแล้วก็มาหนังบุพเพ2อีกแล้วก็จะไปต่อพรหมลิขิตอีกมันเหมือนซีรีส์ยาวเลยอะก็คิดว่าถ้าจะไปเล่นปัจจุบันก็คงจะต้องสลัดคราบเยอะอยู่เหมือนกันก็ผมก็ยังรู้สึกมีกำลังใจทำงาน จากแฟนคลับด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ รู้สึกว่าเขาก็ยังอยากจะดูงานที่เราทำอยู่ก็เหมือนเราวาดรูปสักงานหนึ่งแล้วมีคนอยากซื้อของของเราอะนะเราก็มีแรงที่จะทำต่อไปอย่างเงี้ยครับก็เขาก็เป็นกำลังใจที่ดีกระแสเชียร์ผมกับเบลอะเหรออ๋อ ไม่ค่อยเห็นนะเคยเห็นแต่ว่าอยากให้มีงานละครกับเบลอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็อันนี้เห็นแต่ว่าเชียร์ให้แบบ จีบกันเนี่ยไม่มีนะเพราะเห็นก็ส่วนใหญ่ก็เขาก็รู้อยู่แล้วเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าสนิทกับเบลอ่ะสนิทกับเบลจนแบบเป็นเหมือนน้องสาวแล้วอ่ะ ประมาณนั้นนะครับก็เลยไม่รู้ว่ายังไงต่อเหมือนกัน หมายถึงว่าไปต่ออย่างนั้นมันแต่มันไม่ได้ไงมันเหมือนว่ามันเป็นเหมือนเบลเขาก็ทำงานกับผมมานานอ่ะ กี่ปีแล้วเนี่ย5-6 ปี 6-7 ปีนะกับเบลถ้าตอนถ่ายบุพเพตอนแรกเลยครับไม่ก็เลยไม่ได้คิดถึงตรงนั้นก็เลยแบบคุยกันไลน์หรือโทรศัพท์หรือเจอที่กองก็ เหมือนคุยแบบพี่คุยกับน้องอะครับก็เชียร์ต่อไปก็ได้ เมื่อก่อนก็ยังมีสาวๆเข้ามาบ้างนะแต่ว่าพอโควิดปุ๊บแบบสถานการณ์เปลี่ยนเลยแบบอยู่กับเพื่อนกับแบบเตะบอลฟิตเนสตีกอล์ฟอย่างเดียวเลยอ่ะก็ยังคุยกับรุ่นน้องกับเพื่อนบอกว่าหาแฟนให้หน่อยดีก็ยังมีเลยนะบางทีอ่ะ ไปก็พูดเล่นๆกันแหละก็แบบเพราะเราเหงาไงเราก็แบบบางทีเราก็ไม่มีไงมีก็ได้แต่ถ้าไม่มีผมก็อยู่คนเดียวได้ เบลก็ตรงเบลก็เป็นผู้หญิงที่สวยแล้วเราทำงานกันแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะแบบสนิทกันแล้วก็เห็นกันแบบหลายๆด้านหลายๆมุมแล้วอ่ะเหมือนเคยอยู่กับแฟนแล้วบางทีตอนแรกก็เขาหล่อเหลือเกินเขาสวยเหลือเกินอะไรเงี้ยแต่พอเป็นแฟนไปแล้วเริ่มธรรมดามันกลายเป็นความผูกพันที่แบบคบกันเป็นแบบเพื่อนใช่ไหมมันจะเป็น feel นี้กับผมกับเบลผมก็มองเบลอย่างนั้นเหมือนกันก็คือ ตอนที่ยังไม่ได้ทำงานกันแบบต่อเนื่องเนี่ยก็มองว่าเขาสวยมากเราได้ทำงานกันไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่ากลายเป็นแบบน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นอย่างนั้นไปแทนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าทำงานด้วยกันเป็น6 ปีไม่เคยแบบคุยนอกเรื่องเลยนอกจากเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องในกองหรือว่าเรื่องแบบอย่างโควิดก็เป็นโควิดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแค่นั้นเลยครับใช่มันก็ผมว่าผู้ชายในปัจจุบันนี้ที่แบบอายุ20ปลายๆอย่างผมอะนะเขาก็จะคิดอย่างนี้แหละผมว่าเขาก็คือแบบเหมือนกับบางทีเขาอาจจะคบเจอใครแล้วก็เลิกมันก็อาจจะแบบเหนื่อยหน่ายก็ได้กับคือมันยังไม่เจอคนที่แบบทุกอย่างมันลงตัวเขาก็ อยู่คนเดียวก็ได้นี่หว่าผมก็เลยเชื่อว่ามันก็มีคนที่คิดอย่างผมผมไม่อยากแต่งงานนะอยากอยู่กันเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆมากกว่าถ้าเจอคนนั้นนะ
แล้วค่ะพี่โป๊ปก็บอกว่าเฮ้ยก็แอบคาดหวังอยากให้หนังถึงพันล้านนะแล้วก็ส่วนตัวก็มีการแบบได้เห็นบางซีนแล้วได้เข้าไปดูอะไรเงี้ยแล้วพี่โป๊ปบอกว่ามันดีมากอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆก็แบบแอบคาดหวังอยากให้แฟนๆเข้าไปดูในโรงกันเยอะๆนะคะส่วนเรื่องเบลล่าพี่โป๊ปก็ยืนยันเหมือนเดิมเลยว่าคือสนิทกันเหมือนน้องสาวมากเพราะว่าร่วมงานละครกันมาทำงานอะไรต่างๆด้วยกันก็มาแบบ 6-7 ปีแล้วตอนนี้ก็เลยแบบแต่ก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นนะในตัวของพี่โป๊ปเพราะว่าเขาบอกก็มีไปเตะบอลกับเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างนี้
Okay.
น่าดูนะ
น่าดูน่าดูเอาจริงๆหนูว่าคนน่าจะรอดูกันเยอะ
ก็มีหลายคนนะมีพี่กิ๊กสุวัจนีด้วยนะมีหลายคนมากมี
มีเจ เออใช่ใช่
น่าดูจริงๆนะครับภาพยนตร์เรียกว่าเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามนะครับไปอุดหนุนกันเยอะๆกับภาพยนตร์ไทยนะคุณผู้
Okay.
ใช่คนน่าจะกลับมา
ชม
fever อีกรอบไหมพี่ต้นหนูว่าใส่ชุดไทย
ไปดูกันเลยได้ไหม
คนเราอาจจะได้เห็นภาพที่แบบแฟนๆใส่ชุดไทยแล้วไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงก็ได้นะ
ก็มีสิทธินะ
รอดูเลยนะ
เมื่อกี้พี่หน่องก็ยังแต่งเลยนะ ห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมกับบุพเพสันนิวาส2นะครับ